Daily Hugs สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ
นาวากับจ๊ะจ๋าเข้าใจช่วยแม่จัดหาเด้อลูกมันขวายแล้ว
เจ้า ครับ สวัสดีเจ้าน้องสองคนมาแอ่วหาจ๊ะจ๋าเจ้า
หวัดดีเจ้าอีล่ามาหาจ๊ะจ๋ากะจ๊ะจ๋าอยู่ในร้านนั่นน่ะไปหาจ๊ะจ๋าแหละอยู่ตรงไหนน่ะ
พี่จ๊ะจ๋าจัดร้านเสร็จแล้วยังเจ้าน้องก็พี่พูกันว่าจะชวนไปเล่นด้วยกัน
ปี้จะเสร็จละเดี๋ยวปี้ไปขอแม่ก่อนเนอะ แม่เจ้าน้องขอไปเล่นกับเพื่อนได้ก่อเจ้า
ไปแล้วลูกแต่เล่นแต่มูนี่นะเอาน้องนาวาไปเล่นตัวคนเด้อ
เจ้าปะปะนาวาเฮาไปเล่นด้วยกัน
ใส่ไม่ได้มันไม่ใส่ที่นี้ แต่ไปชุดพี่ชุดผ้าไหม
มันรัดมากเลย
โอเค มัน หมดแล้วที่เลย อันนี้ พี่โทมัสดูเพื่อนพวกนั้นสิแต่งตัวไม่ทันสมัยเชยก็เชยไม่เหมือนพวกเราสองคนเลยเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องแต่งตัวแบบนี้สิ สวยเก๋ทันสมัย อินเทรนด์สุดๆ
พี่ก็คิดเหมือนกัน ทำไมเพื่อนพวกนั้นไม่อายนักท่องเที่ยวกันหรอ ใครเดินผ่านไปผ่านมาก็เหลียวมามองพวกนั้น
นาวานาวา อันนั้นแม่นไพลินกับโทมัสก่อน
แม่นละปี้ โทมัสโทมัสมาเล่นตัวกันเพ่
โอ้ไพลินกับโทมัสกะอย่างแต่งตัวงามแต่งามว่าพออย่างกับนักท่องเที่ยว
แน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องสวยและทันสมัยไว้ก่อน ไม่งั้นอายให้นักท่องเที่ยวจะว่าคนบ้านนี้แต่งตัวไม่ทันสมัย
แล้วพวกเธอทำไมแต่งตัวเหมือนคนสมัยก่อนน่ะ พูดก็ไม่พูดภาษากลาง เหมือนตอนอยู่โรงเรียน แล้วว่ามันดูตลกมาก พวกเธอไม่อายนักท่องเที่ยวกันหรอ
เนี่ยของเล่นเชยๆแบบเนี้ยใครจะไปอยากเล่นไม่มีใครสนใจกันหรอก เอ๊น้องว่ามันก็ม่วนดีนะเห็นมาปอได้ออกกำลังกายด้วย
อะไรอ่ะ
น้องคะพี่ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะพี่แค่จะขอถ่ายรูปกับน้องๆที่ใส่ชุดพื้นเมืองค่ะ อุ้ยเด็กๆเล่นอะไรกันอ่ะน่าสนุกจังเลยเลยพี่ขอเล่นด้วยได้ไหม
จ๊ะจ๋านาวา เล่นอีกก็ลูก เอาน้ำไปกินไปเปื้อนอะ
แม่เจน หนูแต่งตัวสวยขนาดนี้ ทำไมนักท่องเที่ยวไม่ชอบหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ ออกจะหล่อเฟี้ยวขนาดนี้
ก็แม่นนะลูก ชุดลูกมันเป็นชุดแฟชั่นทั่วไปที่ใครๆใส่ไปตังใดกดตากัน
แม่น บ่เหมือนชุดตี้หมู่เปิ้นเขาใส่ งามก็งาม สมเป็นแม่ย่าแม่ยิงเมืองเหนือ
แต่กะนักท่องเที่ยวหันเปิ้นก็ชอบเพราะว่าเปิ้นบ่เคยหันที่ไหน
ลูกเขาอยากใส่ชุดเหมือนจ้าจ๋ากับนาวากอที่ฮ้านแม่นะมีปะเลอะนะเดี๋ยวแม่จะให้ยืมใส่
ว่าไงไพลิน อยากลองเปลี่ยนแนวไหม
ลองดูก็ได้เผื่อนักท่องเที่ยวจะสนใจเราบ้าง
ปะ เดี๋ยวปี้ปาไปเปลี่ยน
ไอ้โทมัสใส่ชุดผ้าเมืองอย่ามาเปิงแต่เปิงว่า อุ๊ย หล่อเหมือนพระเอกเลย
พี่ไพลินก็เปิงล้อปี้เขายังมาอวด
คะ อยากก็หาเขาจะอวดอะ
ออนนี่แต่งตัวงามขนาดค่ะยาย
อ๋อขอถ่ายรูปสักคนนั่นน่ะ
ได้ค่ะ
หันก่อใส่ชุดพื้นเมืองกำเดียว ก็มีคนมาขอถ่ายรูปเลย
ใช่ใช่เหมือนที่จะจากกับแม่พูดไว้เลย
แต่มันยังเหลือแหมอย่างนะ ถ้าจะฮื้อดีเราต้องอู้เมืองตวย จะได้เหมาะกับชุดที่ใส่
แม่นละ อู้อี้อู้เมืองแต่แรกเหียก็ดี กัดอู้ไทยจะบ่เจ็บแอว